เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ที่ลานจอดรถศูนย์อาหาร เอช บี นะครับผม อ่า Vigo สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ครับผม คันนี้ ได้ชุดยก เจ็ด นิ้วครับ เป็นผลงานของ handmade เอง อ่า ชุดยกของเราเป็นยังไง แข็งแรงครับ ซูเปอร์ ซูเปอร์แข็งแรงครับ อ่า นะครับ Vigo สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ได้ชุดยก เจ็ด นิ้ว สมบูรณ์แบบแล้วครับ สวยงามลงตัวนะครับสำหรับวันนี้นายแบบของเราก็ไม่พลาดนะครับ ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับคันนี้ ยางได้เป็นยาง สามหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ ส่วนล้อได้เป็น Rock Crawler Asia อ่า ออฟเซ็ตล้อเป็นลบที่ สี่สิบห้า นะฮะ สิบหกคูณสิบ ลบที่ สี่สิบห้า นะครับ อ่า สวยงามลงตัวก็จะดู พองๆแบบลอยๆนิดนึงนะครับ อืม ยางที่ใส่ได้เป็นยาง เอ่อ ยางที่ใส่ได้แม็กก็คือเป็นเบอร์ สามสิบเจ็ด ก็ยังได้นะครับ ชุดยกของเรา เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย อ้าว ซูเปอร์ อ่า ครับผม ผลงานดีๆอีกชุดหนึ่งของเราครับผม เป็นชุดยก อ่า เป็นชุดยก เจ็ด นิ้วครับ ดูรอบๆตัวรถไปเลยนะครับ ฟีลลิ่งขับดีเยี่ยมครับผม นะครับ ชั่วโมงนี้ชุดยก เจ็ด นิ้ว Vigo อ่า ฟีลลิ่งขับดีเยี่ยมนะครับ ทำความเร็วได้ดีนะครับ อ่า ดูที่ รอบๆตัวรถสักก่อนนะครับ สวยงามลงตัว อ่า นะครับ โอ้ย มองกล้องหน่อย โอ้ย นายแบบเนี้ยนะ เล่นเนี่ยอุ้ย <laughs> ตั้งใจทำงานใหม่จ้ะ โอ้ย อ่ะ โอเค เอามาดูช่วงล่างกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยว นี่กันชนของเปียกครับ สวยงามในระดับหนึ่งนะ เอาช่วงล่างก่อนเลยครับ ชุดหลังได้เป็นก้อนรองครับ โชคยาวไม่พอใช้ตัวต่อไปก่อน อ่า ครับผม นะฮะอ้าว ผ่านมาแล้วเจอบันไดครับเป็นงานที่เรา จัดให้อีกนะครับ สวยงามลงตัวนะครับอืม บันไดเสริมพอมีความสูงมากปุ๊บก็จะ เติมบันไดตัวนี้ก็จะขึ้นได้ง่ายขึ้น นะฮะ อ่าโอเคชุด track arm หลังครับอืม ตัวนี้ทำให้ อาการโคลงของรถนี้ จะนิ่งขึ้นมาทันทีนะครับอืม เอาละครับ ส่วนงานชุดหน้าก็ มีคาน drop มีตัวค้ำหลังครับอืม โอเค เสริมปีกนกปรับองศาครับ อืม คันนี้โช้คได้เป็นโช้ค sub tank ปรับแปดระดับของ Profender อืม คอม้าหนา อืม นะฮะโช้คก็ ใช้ตัวต่อก่อนได้นะครับแข็งแรง คอม้า นะครับชุด drop หน้า อ่า อืม อ่าอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก่อน เอาละครับ <coughs> เสร็จแล้วมาเลย ขอบคุณครับเลย มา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 โอ้ย สินค้าคุณภาพของเรา อ่า นะครับ ขอบคุณครับ